คือเสียงลายดังตลอดแท้หึเสียงลายใหม่เลยตึ้งติ้งติ้งติ้งใหม่เลยอืมอันนี้แหละคือคนที่ว่าเพิ่นฝาก
โอ้ยขอบใจ มีไก่ตัวเดียวแหละ ไปแล้วก็มันย่างออกทาง
โอ
จักหน่อยรถสิเหยีย้บ
สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพอๆกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือมื้อนี้เฮาก็เอ่อได้มีโอกาสเนาะเข้ามาหาทางน้องปลาหรือว่าสาวปลาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าน้องเปิดใจล่าสุดนั่นแหละอืมกรณีสาวปลานี่เป็นเอ่อผู้สาวพี่น้องเอ้ยผู้สาวโสดนั่นแหละเนาะเปิดใจบ่เคยมีครอบครัวดอกว่าซั่นซะอ่าที่จอดอยู่นะก็น่าสิเป็นนั่นรถสปอร์ตของน้องแหละจอดอยู่เนาะว่าซั่นซะในครอบครัวนี่แหละเอ่อที่ว่าน้องเปิดใจมื้อนั้นน่ะน้องเปิดใจหลับคุยแบบผู้บ่าวอะไรพี่น้องเอ้ยหนุ่มโสดว่าซั่นซะเนาะว่าสิเป็นคนลาวคนไทยอายุตั้งแต่สี่สิบหาหกสิบปีว่าซั่นซะถ้าผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็เบิ่งในคลิปเฮาก็สิฮู้ดีเนาะเพราะว่าบทสัมภาษณ์อ่าสนทนาเฮากับน้องในคลิปก็ก็พอสิฮู้ถึงเรื่องราวพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็ชัดเจนอยู่ว่าซั่นซะเนาะหนึ่งนี่คือคนที่จะมาจีบมาล้มน้องนี่แบบว่า <clears throat> เอ่อสามารถที่จะดูแลน้องอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ต้องมาเป็นภาระน้องว่าซั่นซะเนาะแบบว่าเอาน้องมาเป็นภาระอิหยังประมาณนี้หั้นนะแต่ว่าบ่แม่นว่าสิเอามาแบบว่าเป็นภาระของน้องแบบก็คือแบบว่าเจ้ามีความสามารถหั้นนะเนาะคิดว่าเจ้านี่เออมีเครดิตพอที่จะสามารถเลี้ยงดูน้องอ่าให้สุขสบายบ่ให้น้องลำบากหั้นนะพี่น้องเอ้ยถึงสิลำบากก็แบบว่าเล็กๆน้อยๆหั้นนะเนาะสู้ไปนำกันอิหยังประมาณนี้หั้นแหละเนาะก็บ่ถึงขั้นสิบ่ถึงขั้นว่าโอ้นั่งกินนอนกินบ่ต้องทำพี่สังเลยอิหยังประมาณนั้นก็สิบ่ถึงขนาดนั้นดอกเนาะพี่น้องบ่น้องปลาสิถึงขนาดนั้นบ่
บ่ดอก
<laughs> เนาะบางสิ่งบางอย่างเขาก็ต้องแบบต้องเฮ็ดแหน่หานำแหละเนาะเออมันก็ต้องได้ได้ซอกหาไปนำกันนะนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นคู่คิดคู่สร้างคู่ซอกคู่หานำกันอีหยังประมาณนี้เนาะแล้วก็มีแบบเอ่อหลายๆอย่างแบบว่า
โดย
เอฟ ซี หรือว่าผู้บ่าวบางคนก็บ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ยังบ่ทันรู้ว่าซั่นซะอ่าแต่ว่าชีวิตและก็ครอบครัวของน้องนี่ก็บ่ถึงขั้นว่าเอ่อสิทุกข์ยากแล้วก็ลำบากเด้อพี่น้องเด้อน้องก็แบบว่ามีพออยู่พอกินอยู่แต่ว่าก็ขาดผู้นำนั่นแหละเนาะก็คือสิ่งสำคัญก็คือน้องอยากมีผู้นำครอบครัวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยากสร้างครอบครัวว่าซั่นซะแต่ว่าขอคนที่ว่าจริงใจและก็เชื่อใจว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะขอขอคนที่ว่าอ่าใจใจเกินร้อยถึงร้อยว่าซั่นซะเนาะพร้อมที่จะมาดูแลน้องนั่นแหละใช้ชีวิตคู่กับน้องเอ่อ สร้างฝันไว้นำกันว่าซั่นซะเนาะเพราะว่าน้องนี่เคยแบบว่าเคยผิดหวังมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่สมหวังว่าซั่นซะจากกรณีที่ว่าคบกับผู้บ่าวมาอ่าเป็นปีแล้วก็เขาบ่เอ่อมาเล่นมาหาหรืออีหยังนี่แหละมาเทื่อเดียวว่าซั่นซะเนาะแบบว่าที่น้องเว้าว่าอ่าภาพบ่ตรงปกอีหยังประมาณนี้แหละเนาะพอมาเห็นตัวจริงแล้วก็ทำท่าว่าเมินห่างตีโตออกห่างบ่ทักบ่แชตบ่คุยบ่ตอบบ่อีหยังแนวนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังไปโอบไปลงกับน้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพราะว่าเฮาเข้ามามื้อนั้นอ่ากระแสตอบรับก็ผู้บ่าวผู้แพ้วก็ทักถามมาก็หลายพอสมควรแต่มื้อนี้สิเข้ามามื้อนี้น่ะคือมีปลาเด้อพี่น้องเด้อปลาทางฝั่งไทยพุ่นแหละฝากเงินมาให้น้องเนาะสิเป็นเท่าใดก็บ่ฮู้คือกันและสิมาถามใจน้องอีกปลาเพิ่นฝากมาถามอีกจัก สองสาม ประโยคเพิ่นว่าเนาะแต่บ่ฮู้ว่าน้องได้คุยกับปลาเพิ่นนี่หรือบ่หรือจังใดก็บ่ฮู้เนาะและน้องก็สิบ่ฮู้ว่าเป็นปลาคนใดที่ว่าฝากเงินมาให้น้องพอเฮาบอกปลาคนนั้นว่าอย่าฟ้าวบอกน้องเด้อมันสิบ่เซอร์ไพรส์เนาะคันบอกไปก่อนมันสิบ่เซอร์ไพรส์เพราะว่าน้องฮู้โตแล้วหั้นนะเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยอ่ากรณีน้องปลานี่ก็ตัวจริงน้องก็แบบเอ่อก็พอหน้าพอตาอยู่เด้อพี่น้องเด้อก็บ่ถึงกันว่าขี้เหร่ขี้ร้ายดอกน้องก็ผู้จบผู้งามอยู่แบบว่านัวหัวม่วนนั่นแหละเป็นคนจริงใจพี่น้องเอ้ยคำเว้าคำจาก็เป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเพราะว่าน้องก็อ่ายี่สิบสามย่างยี่สิบสี่ปีเนาะหมู่รุ่นราวคราวเดียวกันก็เอาลูกเอาผัวเบิดแล้วน้องว่าเหลือแต่น้องแหละสิเฒ่าข้างบ้านอยู่ว่าซั่นบ่มีผู้เอาพี่น้องเอ้ยเนาะคันสิแม่นสินค้าก็ขายบ่ออกเลยตกรุ่นสิเมื่อประมาณนี้แม่นบ่น้อง <laughs> เนาะอันนี้เราเปรียบเทียบเด้อพี่น้องเด้อสิว่าตกรุ่นสิมีรุ่นใหม่ๆนะออกมาว่าซั่นซะรุ่นใหม่ๆออกมาเต็งมาทับอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยแบบนั้นว่าซั่นซะเนาะแต่ว่าก็บ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะตามความจริงแล้วมันก็บ่แม่นแนวนั้นดอกน้องก็แบบเอ่อยังบ่ทันได้เจอคนที่ใช่ว่าซั่นซะยังบ่ทันได้เจอเอ่อเนื้อคู่ของน้องหั้นละว่าซั่นซะเอ่อเข้ามามื้อนี้ก็สิมาเป็นแบบสะพานรักสะพานบุญก็แม่นพี่น้องเอ้ยก็คือเฮาเว้าหั้นแหละเอ่อปลาใหญ่ทางฝั่งไทยแต่เฮาบ่ได้ถามเพิ่นดอกว่าเพิ่นอยู่จังหวัดใดแต่ว่าเป็นคนไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่ามักสาวลาวชื่นชอบสาวลาวว่าซั่นซะเนาะหลงไหลในสาวลาวแต่คล้ายๆแบบอ่าคนไทยก็มักสาวลาวคนลาวก็มักสาวไทยอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้องก็แบบว่าแบบว่าเปลี่ยนรสนิยมหั้นนะเนาะในกรณีเฮานี่คือกันบางทีเฮาไปเห็นสาวไทยเฮาก็คิดมักสาวไทยอันนี้ว่าความจริงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่าอยู่ลาวแล้วเห็นแต่คนลาวหั้นนะว่าซั่นซะแล้วไปเห็นคนไทยแบบเออมันก็แบบก็มีความคิดที่ว่าแตกต่างกันพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่ติไผว่าซั่นซะเนาะอ่าในกรณีน้องปลาได้ไปเห็นบ่าวไทยได้คิดมักบ่าวไทยอยู่บ่
คิดมากนะ
คิดคือกันเนาะ
โดย
นั่นแหละมันแบบว่าบางทีมันก็อยากลองแบบคิดมักแบบสิ่งแปลกๆใหม่ๆเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละเนาะ
โดย
ก็บ่ว่ากันมันเป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้องเอ้ยมักไผฮักไผมันก็อยู่ในใจนี่แหละบางทีก็บ่กล้าแสดงออกพี่น้องเอ้ยอันนี้สิถามน้องปลาเนาะหลังจากที่เขามาสัมภาษณ์มื้อนั้น
โดย
กระแสตอบรับก็ดีว่าซั่นซะแบบก็มีแบบเอ่อผู้บ่าวหรือว่า
โดย
เอฟ ซี นี่เพิ่นก็ทักถามมามาหลายขอเฟซขอ ไลน์ ขอไปสั่งไปบางคนก็อยากได้ฮอดเบอร์โทรแต่เบอร์โทรนี่เราบ่มีพี่น้องเอ้ยเราได้แต่เฟซกับ ไลน์ น้องว่าซั่นซะเนาะ
โดย
บางคนเพิ่นก็ <coughs> แบบบ่ถนัดหั้นนะน้องมีแต่อยากโทรทางเบอร์เล่นเฟซเล่น ไลน์ บ่เป็นหั้นนะประมาณนี้เอ่ออยากโทรทางเบอร์เราก็บ่มีเบอร์แล้วเราว่าจังซั่นจังซี้เนาะเอ่อคนที่อันนี้เราสิถามน้องเนาะหลังจากที่มาสัมภาษณ์มื้อน่ะคนที่ว่าโทรมาโอ้มาลมมาเว้ามาคุยแบบทำท่าสิจริงใจแล้วก็มาเว้าคู่มื้อทักมาคู่มื้อนี่มีบ่น้อง
ก็มีอยู่
มีอยู่บ่
มี มี
มีเนาะ
โดย
อ่าได้ลมกันคู่มื้อก็มีบ่
บางมื้อก็ได้ลม บางมื้อก็บ่ได้ลม
โอ
เพราะว่า
้
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเลิกงานดึก แต่น้องอะนอนไว อยู่พี้สองทุ่มก็นอนแล้วหรือแปดโมง
เออ น้องตื่นจักโมง น้อง
สี่ ตีสี่ครึ่ง
ตีสี่ครึ่งก็ตื่นแล้ว
แม่นตีสี่
แต่ละมื้อเนาะ
โดย
อืมน้องเป็นคนดุคนขยันเด้อพี่น้องเอ้ยตีสี่ครึ่งน้องตื่นแล้ว
คือสี่โมงเช้าเอาง่ายง่าย
ว่าซั่นซะ นอนไวก็เราก็ตื่นแต่ดึกตื่นแต่เช้าเนาะ
แม่น โดย
อืมน้องปลาบ่ได้มีโรคประจำตัวหยังบ่
มี
มีบ่
มี โดย
เป็นหยังน้อง
เป็นโรคเลือดจาง
อ๋อเป็นโรคเลือดจางเป็นมาดนบ่
โดนแหละ ตั้งแต่เกิดพู้นแหละ
น้องปลามีโรคประจำตัวพี่น้องเป็นโรคเลือดจางได้เติมเลือดบ่
บ่ มีแต่ต่อยาเป็นเดือนเดือน
ต่อยาโอ้กินยาประจำบ่น้องบ่
โดย
โรคเลือดจาง
คือสิแบบว่านอนดึกแล้วตื่นมาแล้วมันเจ็บหัว
โอ้คันแบบว่าพักผ่อนบ่เพียงพอเนาะ
แม่น
อืมน้องเป็นโรคเลือดจางเด้อพี่น้องเด้อเออยานี่ไปต่ออยู่ไสน้อง
อยู่หลักสามสิบห้าคือเข้าในตัวเมือง
อ๋อโดยโดยโดย
ไปนะ
แต่ว่าบ่ได้เอายาฝั่งไทยมากินเนาะ กินแต่ยาบ้านเฮาเนาะ
บ่ โดย
โอ้และเคยอยู่บ่แบบว่าไปหาแพทย์หาหมอฝั่งไทยเคยอยู่
เคย
เคย
เคยไป
โอ้เพิ่นว่าเป็นหยังเลือดจางคือกันบ่
แม่นๆ เพิ่นก็ให้ยามากิน
โดยภาษาไทยก็โลหิตจางเนาะและระหว่างนั้นตอนที่น้องกินยารักษานี่ระหว่างยาแพทย์หมอฝั่งไทยกับฝั่งลาวเฮาตัวใดดีกว่ากันน้อง
ฝั่งไทยอะ
แบบ ฝั่งไทยเนาะ
โดย
อ๋อแต่ว่ามันแพงแล้วมันก็ไกลบ่จังว่าบ่ได้ไปต่อยาฝั่งไทย
แม่นๆ อ้ายแม่น
โอ
ก้ว่าสิข้ามไปข้ามมามันก็ค่าใช้จ่ายมันก็หลาย
แม่มันก็เพิ่มขึ้นเนาะ
โดย
อืมเป็นโรคเลือดจางหรือว่าโลหิตจางพี่น้องเอ้ยภาษาไทยเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้กินยามาตลอดเลย
แม่น คันบ่กินแล้วแบบปะดอก ทิดสองอาทิตย์แบบเฮ็ดหยังก็คือหน้าสิวูบ
โอ้มันอยากวูบบ่น้องบ่
แม่น
มืดไปบาดเดียวเลยเนาะ
โดย
อืมเป็นโลหิตจางแบบมันเป็นแบบเป็นอ่ากรรมพันธุ์นำบ่หรือว่าจังใด
แม่นๆ กรรมพันธุ์แม่เป็น
อ๋อแม่ก็เป็น
โดย
อืมแม่ก็เป็นเป็นกรรมพันธุ์พี่น้องเอ้ยก็บ่ถึงขั้นว่ามันน้องก็แบบว่าบ่ถึงขั้นว่ามันสิเป็นแบบโรคร้ายแรงพี่น้องเอ้ยเลือดจางแหละถ้าเกิดว่าเฮาหักทรงรักษาเนาะคือว่าคือน้องเว้าแหละถ้าไปฝั่งไทยไปเอายงเอายามากินนั่นนี่เพราะว่ายาทางนั้นมันดีเนาะว่านะบางทีเพิ่นก็มีอ่าช่องทางรักษานี่มันอาจจะหายหายได้ขาดก็มีนะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ดีเนาะอืมโดยอย่างไรก็สู้ๆเนาะให้เป็นกำลังใจให้ว่าซั่นซะ
โดย
อันนี้ก็เข้าเรื่องเลยเนาะอืมมีป้าทางฝั่งไทยเพิ่นถาฝากมาถามเหมือนจัก สองสาม ประโยคเพิ่นว่า
โดย
อ่าบ่ฮู้ว่าน้องได้คุยกับเพิ่นหรือบ่คนที่ฝากมาถามนี่ก็คือคนที่เพิ่นฝากเงินมาให้น้องหั่นล่ะเพิ่นฝากเงินมาให้ก่อนเพิ่นว่าเนาะเอ่อน้ำไม้นี่แหละเท่าใดก็เดี๋ยวสิเอาให้ดอกแต่เพิ่นฝากมาถามก่อนว่าน้องน่ะพร้อมสิปิดใจบ่เพิ่นว่าหยังประมาณนี้ถ้าว่าน้องพร้อมสิปิดใจแหละไปเปิดบัญชีเป็นของส่วนตัวได้เลยเพิ่นว่าเพิ่นเว้าในนี้ได้
โดย โดย
ให้น้องนี่ไปเปิดบัญชีได้เลยเพิ่นว่าเพิ่นสิเป็นคนนั่นหาเงินแหละก็โอนเงินเข้าบัญชีให้ว่าซั่นหยังประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าในนี้อันนี้คือป๋าเด้อป๋าแต่บ่ฮู้อ่าในกรณีอ่านี่เฮาก็บ่ได้ถามเลาเนาะแต่เฮาเบิ่งอันอ่าลักษณะของคนนี่เลาน่าสิบ่ได้ทำงานเลยแล้วน่าสิเกษียณนั่นล่ะหรือว่าจังใดหรือบางทีเราก็น่าสิมีธุรกิจอ่าส่วนตัวของเราเพราะว่าเฮาก็บ่สามารถที่จะไปละลับละล่วงไปก้าวก่ายแบบว่าเรื่องส่วนตัวของเพิ่นเกินไปนะพี่น้องเอ้ยแค่มองผ่านๆซื่อๆว่าซั่นซะเนาะแต่เราก็น่าสิมีความสามารถและก็น่าสิมีอะไรพี่น้องเอ้ยบ่แม่นคนจนดอกเราถึงแบบว่าให้ข้อเสนอมาแบบนี้ว่าซั่นซะ ทางน้องปลาสิว่าจังได๋ก็บ่ฮู้คือกันอันนี้ก็ดีเนาะแต่บ่ฮู้ว่าอ่า <laughs> ทางน้องนี่ได้คุยกับเพิ่นเพิ่นทักมาหาน้องดูอยู่บ่หรือว่าจังใดก็บ่ฮู้ว่าซั่นซะเนาะ
ก็ทักมาอยู่ซุมื้อ
เพราะว่าตอนนี้นะ โดยแต่ว่าตอนนี้คล้ายๆว่ามันก็สิแบบแข่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะมันแบบว่ามีคู่แข่งนะเรื่องแบบนี้นะมันต้องมีคู่แข่งอยู่แล้วล่ะเนาะมันต้องมีคู่แข่งพี่น้องเอ้ยขึ้นอยู่กับว่าไผสิมาสะมาไวแต่บางที่บางที่เจ้าสิมาไวแต่มันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่นะพี่น้องเอ้ยเนาะแม่นบ่น้องปลา
โดย
อ่าคนที่มาช้าก็ยังมีโอกาสนะพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นอยู่กับแบบว่าอ่าระหว่างสองคนเขาอันนี้พี่น้องเนาะสิคุยกันสิอ่าถึกอกถึกใจกันว่าซั่นซะเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ก็อ่าบ่หลายและก็บ่น้อยสำหรับเฮาเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่หลายและก็บ่น้อยสำหรับเฮาว่าซั่นซะคนที่ว่าหาเช้ากินค่ำว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะคนที่บ่มีรายได้คือเฮาเนาะแบบบ่ได้มีรายได้บ่ได้มีอาชีพเสริมไปซังคือเฮาว่าซั่นซะบ่ได้ทำการทำงานมีแต่ทำงานแต่กับ YouTube อย่างเดียวว่าซั่นซะเนาะบ่หลายและก็บ่น้อยแต่แต่มันก็บ่น้อยสำหรับเฮาอะนะพี่น้อง สองพัน บาทพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาให้ก่อนเซิร์ฟๆมาก่อน สองพัน บาทเนาะนี่เด้อพี่น้อง สองพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อเนาะจำนวนเงิน สองพัน บาทอ่ะน้องอ่ะคือเสียงลายดังตลอดแท้หึเสียงลายใหม่เลยตึ้งติ้งติ้งติ้งใหม่เลยอืมอันนี้แหละคือคนที่ว่าเพิ่นฝากมาเอ่อสอบถามน้องหั่นแหละว่าซั่นซะ
โดยขอบใจ โดย
สองสามประโยคเพิ่นว่าน้องสิว่าจังใดกะตอนนี้น้องบ่พร้อมที่จะเว้าออกสื่อหรือน้องไปคุยกับเพิ่นโดยตรงสองคนก็ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย โดย
ก็บ่ให้บ่บ่ให้เว้าออกสื่อก็ได้แบบว่าจังใดน้องก็คุยกับเพิ่นอยู่แล้วหั่นนะ
โดย
เนาะเดี๋ยวเพิ่นนั่นสิบอกเองดอกอ่าว่าเจ้าของเงินน่ะเพิ่นก็สิทักมาน้องเองนั่นแหละว่าเป็นเงินของไผของไผหั่นนะ
โดย
อืมอันนี้ก็ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็คนที่ติดตามก่อนหน้านะฮะแหละที่เข้ามาเห็นเฮาสัมภาษณ์น้องครั้งแรกหั้นนะเนาะก็บ่ให้อ่าบ่ให้อ่าพึ่งน้อยอกน้อยใจแล้วก็บ่ให้พึ่งอย่าฟ้าวถอดใจเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวถอดใจเนาะบ่ให้ฟ้าวถอดใจว่าซั่นซะก็คือเฮาเว้าหั่นแหละก็ให้อ่าก็คือเฮาเว้าแบบว่าอ่าให้ให้กำลังใจเบิดซุคนน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ให้ฟ้าวถอดใจว่าซั่นซะคันคนที่ใช่ถึงสิมาก่อนมาหลังถ้าว่ามาก่อนมันบ่ใช่มันก็บ่ใช่นะพี่น้องเอ้ยหันแหละให้เว้าในนี้เนาะก็คือเฮาที่เขาเว้าเนี่ยแบบว่า อ่าเผื่อใจแบบว่าเว้าเอาใจแบบหลายๆคนน่ะนะเนาะบ่แม่นสิว่าเออน้องปิดใจไปเลยเด้อจังซั่นจังซี่เออคนนี้สิ support น้องแล้วจังซั่นบ่แม่นพี่น้องเอ้ยแบบก็เว้าให้โอกาสหลายๆคนหั้นนะให้น้องเลือกว่าซั่นซะให้น้องเป็นคนเลือกแม่นบ่น้อง
โดยแม่นแล้ว
อันนี้อ้ายเว้านี่คือให้น้องเป็นคนเลือกได้บ่แม่นให้อ้ายเลือกให้น้องได้บ่แม่นเด้
โดย แม่นแม่น แม่น
เนาะเออเพราะว่าบ่ได้มามักมาหักนำกันเด้
<laughs>
เวลาเจ็บก็น้องเจ็บนี่นะ
แม่นแม่นแล้ว
อืมอ้ายบ่ได้มาเจ็บนำอิหยังประมาณนี้เวลามีความสุขน้องก็มีความสุขอ้ายก็ดีใจนำเนาะแต่สิมามีความสุขนำน้องมันบ่แม่นแนวเด้มีแต่ดีใจซื่อๆ
โดย แม่น โดย โดย
โอ้ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยและล่าสุดนี่ก็ก็มีอยู่แบบ อ่าคนที่ว่า support น้องเข้ามาก็มีอยู่แบบว่าบ่ได้ผ่านนั่นบ่าวลาวพาเพลินก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ก็บ่เป็นหยังก็ดีใจนำน้องนั่นแหละแต่เพิ่นก็อ่าเพิ่นก็สนับสนุนอันเฮาคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะคนที่ผ่านมาเพิ่นก็สนับสนุนเฮาคือกันที่ว่า support น้องหั้นนะบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าซั่นซะก็บ่เป็นหยังเนาะจึงได้ก็เป็นกำลังใจให้น้องคือกันเนาะเป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้บ่าวผู้แพ้วในช่วงวัยทองวัยสิขึ้นคานอยากลงคานเนาะวัยอยากกระช่ำกระชุบกระช่วยกระชุ่มกระช่วยอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าอ่าพอห้างพอไม้ว่าซั่นซะอ่าแนวใดแบบว่าอย่าห่างกับลูกกับเมียกับครอบกับครัวนะพี่น้องเอ้ยบั้นปลายชีวิตก็แบบว่าอยากมีคนอ่าที่ว่ามาดูแล take care ซึ่งกันและกันมาเบิ่งมาแยงยามอ่าเฒ่ายามแก่อิหยังประมาณนี้นะแต่ว่าอ่าเบิ่งนะเบิ่งได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าขอแต่ว่าเป็นคนที่ว่าอ่ามีความสามารถอ่าที่จะดูแลน้องได้แหละว่าซั่นซะเนาะแบบว่าอ่าถ้าเกิดว่าอยากให้น้องอ่าเบิ่งยามเจ็บไข้ได้ป่วยตอนแก่บั้นปลายชีวิตนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือมีเงินมีทองเนี่ยแหละที่จะสามารถเลี้ยงดูน้องได้นะพี่น้องเอ้ยบ่ให้น้องมันอ่าลำบากว่าซั่นซะเนาะตกระกำลำบากนั่นแหละก็แม่นนั่นแหละอันในความคิดของเฮาก็ถ้าเกิดว่าเฮาอ่าฮักไผแพงไผเฮาก็บ่อยากให้เขามาลำบากดอกก็คืออยากให้เขานี่สุขสบายนั่นแหละมันก็ต้องเป็นแนวนั้นพี่น้องเอ้ยเฮาเป็นผู้ชายเด้เฮาก็ต้องอยากให้คนที่เฮาฮักให้เขาสุขสบายบ่มีดอกเออให้ให้มึงมาลำบากเด้ออิหยังประมาณนี้กูสิสบายบ่มีแบบนั้นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะในโตน้องก็คือสิบ่เลือกแบบนั้นว่าซั่นซะ
โดย
อันนี้ผู้ชายทั้งหลายก็น่าสิเข้าใจนำกันเนาะทั้งปลาทั้งเสียทั้งเฮียทั้งหลายหั่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะเนาะก็น่าสิเข้าใจอยู่จุดประสงค์ตัวนี้ก็บ่คือสิบ่ให้เฮาเว้าอันให้มันหลอนให้มันชัดเจนกว่านี้ว่าซั่นซะเนาะก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยถ้าเกิดว่าผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนำหลังเนาะอยากเว้าอยากลมอยากคุยอยากรู้จักน้องก็ทักมาพี่น้องเอ้ยทักมาหาเฮาเนาะทักมาเฟซเอาไลน์อ่าน้องปลาอ่านำบ่าวลาวพาเพลินได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะถึงเจ้าสิมาอ่าซ่าแต่มันก็บ่สายเด้อพี่น้องเด้อยังบ่สายดอกยังมีโอกาสพี่น้องเอ้ยน้องก็ยังมีโอกาสเลือกโอกาสคุยอยู่ว่าซั่นซะก็คือให้น้องนี่คุยไปลมไปเรื่อยๆว่าซั่นซะเนาะเอาจนแบบว่าให้น้องมั่นใจว่าซั่นซะน้องจังปิดใจเด้อ
แม่น
ให้น้องมั่นใจก่อนน้องจังปิดใจเพราะว่าในกรณีนี้ถ้าไผทักมาหาน้องน้องก็ต้องคุยกับเขาหั่นนะ
โดย
คุยกับเขาเบิดทุกคนนั่นแหละว่าซั่นซะก็น้องมั่นใจเออคนนี้มั่นใจน้องจังโทรหาอ้าย
แม่น โดย
เอ่อหรือว่า เอฟ ซี คนนั้นก็สิโทรหาอ้ายเองหั่นแหละเขาไปปิดใจสาวปลาเลยหยังประมาณนี้เพิ่นก็สิว่าเนาะเนาะแต่ว่าตอนนี้นะเอ่อก็ยังบ่ทันว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องปลานี่แหละเจ้าของเงิน
โดย
สองพัน นี่ให้น้องเป็นผู้คุยกับเพิ่นเองว่าซั่นซะเนาะ
โดย
เพิ่นสิว่ากันจังใดสิคุยกันจังใดอ่ะน้องจังใดก็ให้ขอบบุญขอบคุณนั่น
โดย ขอบบุญขอบคุณเด้อที่ที่ดูน้อง
ปลาเพิ่นเนาะ โดยโดย
น้องขอบคุณหลาย
โดยซ้ำนี่เนาะ
ๆโดย
เว้าหลายบ่ได้
โดย
ตื้นตันแฮง
แม่น
เนาะเพราะว่าครั้งแรกก็แม่นนั่นแหละเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำในเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิร์ดสุขุสุคนเนาะอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเอ้ยรวมทั้งน้องปลาให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเนาะให้สวงให้เศร้าก็สิอ่าขอให้เจอหักแท้ไวๆว่าซั่นซะเนาะคนที่จริงใจแล้วก็พร้อมจะดูแลแล้วก็
โดย
support น้องตลอดไปนั่นแหละเนาะน้อง
โดยโดย
เอาไปแล้วน้องสบายดีสบายดี
โดย สบายดี
โดยโดย